สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ความเป็นมาก็สืบเนื่องมาจากว่า ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับ ที่เราได้พบปะและก็ พัฒนาความสัมพันธ์ทั้งในด้าน ปฏิบัติงานร่วมกัน นะครับ แล้วก็ด้าน การติดต่อข้อมูลข่าวสารนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นผลประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ เพื่อ ดำเนินกิจการหรือว่าปฏิบัติงานรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลร่วมกัน สำหรับวันนี้ก็ใกล้สิ้นปีงบประมาณแล้ว นะครับ เราก็ นัดพบปะ นะครับ พบปะพัฒนาความสัมพันธ์กัน ในลักษณะนะครับ สบายสบายพูดคุยสไตล์มิตรประเทศนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือ เราได้เจอกันนะครับ แล้วก็มีการประชุมพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลสบายๆ สไตล์เพื่อผลประโยชน์ชาติในฐานะมิตรประเทศนะครับ แล้วก็มาเล่นกีฬาด้วยกัน นะครับ ก็ที่ผ่านมาเราก็ได้รับความร่วมมือ จากหน่วยงานความมั่นคง ทางทะเลของประเทศมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านการประมง เรื่องด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติด เรื่องด้านป้องกันปราบปรามแรงงานต่างด้าว หรือแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือว่าการกระทำผิดกฎหมายอื่น เราก็ได้ปฏิบัติงานร่วมกัน ได้แชร์ข้อมูลข่าวสารร่วมกัน ก็ทำให้เกิดผลประโยชน์นะครับ
ค่ะในเรื่องของการลาดตระเวนร่วมเนี่ยค่ะ เรามีแผนในการลาดตระเวนร่วมในปีนึงประมาณสักกี่ครั้งแล้วเร็วนี้จะมีไหมคะ
ลาดตระเวนร่วมจริง ๆ แล้วเนี่ย นักข่าวก็เคยไปนะไปลาดตระเวนร่วมก็คือในลักษณะ ถ้าเวลาปกติ เราก็จะติดต่อข้อมูลข่าวสารทางด้านการ WhatsApp กัน แต่ถ้า เราอยากรู้ข้อมูลรายละเอียดเชิงลึก เราก็นัดลาดตระเวนร่วม แล้วก็มาเจอกันที่ หน้าน้ำชายแดน แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับ ในอนาคตข้างหน้าคาดว่า หลังปีใหม่ก็จะมีการลาดตระเวนร่วมกันนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ